ภารกิจของพวกเราในวันนี้ที่ได้รับมอบหมายนั้นก็คือการทำนุบำรุงต้นไม้
โรงเรียนของเราต้องกว้าง ต้นไม้ก็เยอะ แล้วเราจะทำไหวเหรอ
แต่ที่สำคัญอะนะ ไม่เกี่ยวว่าพวกเราจะทำไหวไม่ไหวหรอก แต่ปัญหาก็คือพวกเราจะดูแลต้นไม้พวกนี้ยังไงต่างหาก
เอาอย่างนี้ไหมก็ป้อนข้าว อาบน้ำแล้วก็ไปโรงเรียนไงล่ะ
นี่ที่เธอพูดน่ะ เขาไว้ดูแลคนไม่ใช่ดูแลต้นไม้
อะล้อเล่นอะล้อเล่นอ่ะก็แค่รดน้ำต้นไม้ไม่เห็นจะยาก
ต้นไม้แต่ละแบบแต่ละประเภทก็ชอบไม่เหมือนกันนะ
ก็เหมือนมนุษย์นี่แหละ บางคนก็ชอบกินไก่ต้ม บางคนก็ชอบกินไก่ทอด แต่ฉันว่าฉันชอบกินไก่อบที่สุดเลย
พอพูดถึงเรื่องกินทีไรแต่ก็ดีใจออกนอกหน้าเลยนะ Ranger แบ๊ก
แฮ่
เอาล่ะ เราต้องหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยพวกเราแล้วล่ะ
แค่เดมาแล้ว
นี่พี่ตูเตอร์อย่ามาขวางสิครับ พวกเรากำลังรีบ
นี่ชอบแอบหลับไม่พอแถมยังมากวนการทำภารกิจของพวกเราอีก
โหพูดแบบนี้พี่ตูเตอร์เจ็บปวดนะครับเนี่ย ก็พี่ตูเตอร์เห็นว่าเหล่า Kids Ranger กำลังหาทางแก้ปัญหาอย่างเคร่งเครียด พี่ตูเตอร์ก็เลยพาผู้ช่วยมานะสิครับ
โอ้โห พี่ตูเตอร์น่ารักจังเลย
นี่ Ranger พิงค์ พูดจาไม่จริงจังเลยเพิ่งด่าพี่ติวเตอร์ไปหยกหยก
เชอะ
อย่าทะเลาะกันสิครับ
เอาล่ะจะยังไงก็ช่างกับพวกเรา ไหนล่ะคะพี่ตูเตอร์ผู้ช่วยของพวกเราน่ะ
แอนแอนแอนก็พี่ตูเตอร์ไงล่ะครับ
ไม่
ไม่เอา ผู้ช่วยมาช่วยให้ยุ่งละสิท่า
เอา โดนอีกแล้วเรา
สงสัยจะเป็นอย่างที่ Kids Ranger ว่าจริงๆแหละตูเตอร์
เอาล่ะพวกเราได้เวลาของตัวช่วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Kids Ranger ก่อนที่เราจะไปดูแลต้นไม้กันนะคะ เราควรที่จะรู้จักอุปกรณ์กันก่อน เพื่อที่จะใช้อย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่ทำให้ต้นไม้ของเราเสียหายด้วยนะคะ
เป็นยังไงครับน้องๆทางบ้านก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยก็ได้นะครับเผื่อว่าจะจดจำเอาไปดูแลต้นไม้ที่บ้านกันบ้าง
ว้า
แหมแค่เห็นอุปกรณ์ก็ร้องกันแล้วเหรอครับเนี่ย
ว
Kids Ranger อุปกรณ์ชิ้นแรก คือส้อมพรวนชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าใช้สำหรับพรวนดินรอบๆโคนต้นไม้อุปกรณ์ชิ้นต่อไป เรียกว่าช้อนปลูกเอาไว้สำหรับขุดหลุมตักดินตักปุ๋ยนะครับ
เข้าใจไหมครับเด็กๆ
อุปกรณ์ชิ้นต่อไปเรียกว่าคราดมีหน้าที่สำหรับเกลี่ยผิวดินนะครับ
ว้าว ว้าว
อุปกรณ์ชิ้นต่อไปน้องๆคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเรียกว่าบัวรดน้ำใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก
เอาละจ้ะ Kids Ranger เราก็พอที่จะรู้จักอุปกรณ์กันบ้างแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมีคาถาอีกหนึ่งคาถาให้เหล่า Kids Ranger ของเราเนี่ยได้ท่องกัน นั่นก็คือพรวนดิน ใส่ปุ๋ย รดน้ำอ่ะลองพูดพร้อมกันสิคะหนึ่งสองสาม
พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ
อ่ะยังไม่ดังเอาใหม่
พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ
อ่าดีมากเลยค่ะ แล้วทำตามนี้นะ
เอาล่ะทุกคนต่อไปนี้ได้เป็นเวลาของขบวนการ Kids Ranger กันแล้ว
Kids Ranger คิดวันนี้เป็นอะไร ติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะเด็กหญิงชิชนกสุวรรณสังเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า ตัวย่อปุ๋ยภาษาอังกฤษคือ N P K N ย่อมาจากไนโตรเจนบำรุงใบ P คือฟอสฟอรัสบำรุงต้นผลดอก K คือโพแทสเซียมบำรุงรากถ้าต้นไม้ชนิดไหนอยากจะบำรุงส่วนไหนเป็นพิเศษให้ดูจากค่าของ เอ็น พี เค เอานะคะ
เพียงแค่เพื่อนๆทุกคนช่วยกันเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมแก๊ง Kids Ranger ขบวนการพิทักษ์โลกได้แล้วล่ะครับ เย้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 มาร่วมกันเยอะๆนะครับ
ที่ เด็กๆนะโรงเรียนนนทบุรีคริสเตียนวิทยาเนี่ยนะครับโครงการที่เราทำก็คือสวนสวยโรงเรียนงามนะปลูกฝังให้กับเด็กๆนะครับได้ทำการปลูกต้นไม้เรียนรู้ที่จะรักธรรมชาตินะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนักเรียนตื่นเช้าขึ้นมามาโรงเรียนนี่นะครับเขาก็จะมารดน้ำต้นไม้นะจะมีต้นไม้ของเด็กๆทุกๆคนแล้วก็มีต้นไม้ของผู้ปกครองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเช้าขึ้นมานะครับผู้ปกครองและก็เด็กๆน้องๆเขาก็จะวิ่งขึ้นมามาดูแลต้นไม้นอกจากจะดูแลต้นไม้ใส่ปุ๋ยพรวนดินแล้วนะครับสิ่งที่เราปลูกฝังเด็กก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นต้นไม้นะครับที่เด็กๆปลูกกับผู้ปกครองนะครับและคุณครูนะครับปลูกแล้วก็ใส่ใจรดน้ำพรวนดินยังไม่พอนะครับยังเติมความรักเข้าไปจะสังเกตไหมครับว่าบริเวณของโรงเรียนเนี่ยนะครับจะดอกไม้ต้นไม้ของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นต้นไม้ที่สวยงามเพราะว่าเด็กๆที่นี่ เติมความรักลงไปด้วยนะครับขอฝากเด็กๆทุกๆคนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาต้นไม้นะครับเราเชื่อว่าต้นไม้จะเจริญเติบโตด้วยความรักไปพร้อมๆกับเด็กๆทุกๆคนครับ
เอาล่ะทุกคนต่อไปนี้ได้เป็นเวลาของขบวนการ Kids Ranger กันแล้ว
เย้ เอาไปทางไหนล่ะครับ
แหมตื่นเต้นจนไปไม่ถูกทางเลยนะครับพี่ตูเตอร์ เอาละครับหลังจากที่ทราบกันแล้วว่าอุปกรณ์ในการดูแลรักษาต้นไม้มีอะไรบ้าง เหล่า Kids Ranger ก็ไม่รีรอจับอุปกรณ์รีบออกไปดูแลเหล่าต้นไม้อย่างขมักเขม้นเลยทีเดียวนะครับอบึดจำบึดอบึดจำบึดออกแรงพรวนดินกันเข้าไปนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเหล่าต้นไม้ทั้งหลายจะเป็นกำลังใจให้กับ Kids Ranger อย่างออกนอกหน้าเลยทีเดียว
Kids Ranger สู้สู้
แล้วก็แน่นอนครับสิ่งสำคัญที่ลืมไม่ได้คาถาของคุณครู
พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ
พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ
พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำ
ถึงแม้ดินจะแข็งแต่ก็คงแข็งสู้ไม่ได้กับจิตใจของเหล่า Kids Ranger หรอกใช่ไหมครับ พรวนดินกันไปแล้วใส่ปุ๋ยก็ทำไปแล้ว หลังจากนั้นก็ได้เวลารดน้ำแล้วสิครับ ว่าแต่เอ๊ะ ทำไมถึงไม่รดน้ำกันสักทีล่ะครับมัวแต่ยืนคุยอะไรกันอยู่
เราว่านะเพื่อความประหยัด เราต้องไปเอาน้ำที่ใช้แล้วมารดน้ำต้นไม้ดีกว่า
เราเห็นด้วยนะงั้นเราไปเอาน้ำกันเลย
แหมได้ฟังอย่างนี้ก็ชื่นใจจริงๆเลยนะครับน้องๆทางบ้านก็เหมือนกันนะครับน้ำล้างจานหรือน้ำซักผ้าก็สามารถเอามารดน้ำต้นไม้ได้ ดีกว่าเททิ้งไปอย่างไร้ประโยชน์นะครับ แหมที่แรกของ Kids Ranger Black มาหากับครัวเลยนะครับ อ๋อนึกว่ามาแอบหาของกินที่แท้ก็มาเอาน้ำล้างจานนี่เอง
เฮ้ยกะละมังฉัน ผักฉันผักฉัน
เอาจะหยิบอะไรกันไปก็ดูให้ดีนะครับว่าเขาไม่ได้ใช้แล้ว และแล้วเรา Kids Ranger ก็นำน้ำที่เหลือใช้ มารดน้ำต้นไม้ แหมประหยัดดีจริงๆนะครับ สมแล้วที่เป็นขบวนการ Kids Ranger ขบวนการพิทักษ์โลก โอ้
สบายมากเลย
สบายจริงๆเลย
สดชื่นจังเลย ชอบชอบ เสร็จแล้วครับผอ.ครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ต้องขอขอบคุณเหล่า Kids Ranger มากๆ ที่นอกจากจะดูแลต้นไม้เป็นอย่างดีแล้ว ยังเอาใจใส่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำ สมกับเป็นขบวนการพิทักษ์โลกจริงๆ
เย้เย้เย้ เย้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  เย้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  ช่วง Kids Ranger Tips วันนี้เป็นอะไร ติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรันพัฒนาตระกูล รู้หรือไม่ครับว่าหลังจากการปลูกต้นไม้ตามปกติแล้ว เราควรรดน้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งทุกวันในเวลาเย็น และควรรดน้ำให้ชุ่ม ถ้าอยากทราบว่าเรารดน้ำชุ่มแล้ว ให้ทดลองขุดดินขึ้นมา และดูว่าน้ำซึมลงไปถึงรากหรือยัง ถ้าน้ำซึมลงไปถึงรากแล้ว แสดงว่าเรารดน้ำเพียงพอแล้ว และลืมดูแลต้นไม้ของเราให้ดีนะครับ
เพียงแค่เพื่อนๆทุกคนช่วยกัน เพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมแก๊ง Kids Ranger ขบวนการพิทักษ์โลกได้แล้วล่ะครับ เย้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 มาร่วมกันเยอะๆนะครับ
ทำได้ดีมาก ในที่สุดพวกท่าน เหล่าขบวนการ Kids Ranger ก็สามารถปฏิบัติภารกิจรักษาสิ่งแวดล้อม และกอบกู้โลกได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง
ขบวนการ Kids Ranger ขบวนการพิทักษ์โลก
ต้นไม้ก็เหมือนมนุษย์ ถ้าเราไม่ใส่ใจดูแลมัน วันหนึ่ง ต้นไม้ก็จะเหี่ยวแห้งและเฉาตายไปในที่สุด และในที่สุด โลกของเรา ก็จะไม่เหลือต้นไม้เลยสักต้น เราต้องขอขอบใจมาก เหล่าผู้กล้า จงสู้ต่อไปเถอะ เหล่าขบวนการผู้กล้า Kids Ranger
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของขบวนการ Kids Ranger ได้ที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า Kids Ranger ขบวนการพิทักษ์โลก เข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับ เย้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 เจอกันครับ เจอกันครับ
Kids Ranger มาช่วยกันพิทักษ์โลก Kids Ranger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  ขบวน